สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการดูเกรดของตัวละครในเกม Dynasty Warrior ครับ ซึ่งหลายคนบอกว่า เฮ้ย เกมนี้เนี่ยตัวละครมีตั้งหลายตัวนี่หว่า ตัวหนึ่งมีตั้งสามธาตุครับ แล้วจะดูเกรดไงว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งครับ วิธีการดูนะครับไปที่ New เลือกดัชนีครับผม สมมติว่าผมจะเลือกดูสักตัวเนี่ย เลือกเป็นลิโป้แล้วกันนะ ตัวเก่ง สังเกตนะครับว่าลิโป้มีสามธาตุคือน้ำ ไฟและไม้ครับผม วิธีการดูที่ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งไงดูง่ายๆครับ ถ้าเราจิ้มไปเนี่ย มันจะมีเกรดดาวนะฮะห้าดาวสามดาวสี่ดาวเนี่ย ธาตุประจำตัวของตัวละครนั่นนะครับ ต้องสตาร์ทที่ดาวสูงสุด เช่นลิโป้เนี่ยธาตุไฟสตาร์ทที่ห้าดาว ดังนั้นเนี่ยลิโป้ที่เก่งสุดคือลิโป้ธาตุไฟครับ ไม่งงนะ หมายความว่าถ้าเกิดได้ลิโป้ธาตุอื่นมา เช่น เดี๋ยวนะผมขอเปิดดูก่อน ลิโป้ลิโป้อ่ะผมเปิดเปิดได้ลิโป้มาเป็นธาตุน้ำเนี่ย มันสามดาวครับ คือมันยังไม่เก่ง ไม่เก่งไงดู stat ครับ อัพจนเต็มเนี่ยโจมตีพันหนึ่งเลือดแปดพันแต่ธาตุไฟนะครับโจมตีพันแปดเลือดหมื่นสองครับดังนั้นลิโป้ไฟโหดสุดครับผม แล้วถ้าอย่างนี้เราจะดูยังไงอะว่าเฮ้ยผมได้ลิโป้ไม้มาดีไหมลิโป้น้ำมาดีไหมต้องไฟเท่านั้นเหรอคำตอบคือถ้าจะเอาให้คุ้มนะครับ ควรจะปั้นให้ตรงธาตุของมันนะฮะซึ่งมันจะเก่งเป็นพิเศษครับผม ไม่งงนะ อย่างเช่นผมได้ได้นี่มาเสียใจในอองหยุนจีเนี่ย เก่งสุดของมันคือธาตุน้ำครับ ผมจะได้เป็นธาตุไม้ฮะซึ่งอ่อนสุดของมันครับ อ่อนขนาดไหนฮะธาตุไม้ของอองหยุนจีเนี่ยโจมตีพันหนึ่งเลือดแปดพันสองแต่ธาตุไฟเนี่ยฮะที่หกดาวโจมตีพันสี่เลือดเก้าพันเจ็ดส่วนธาตุน้ำเนี่ยครับโจมตีพันแปดเลือดหมื่นสองครับดังนั้นเนี่ยตรงธาตุเก่งกว่าเยอะครับ คือถ้าคิดจะปั้นจริงๆเนี่ยการปั้นตัวละครหลายๆดาวเนี่ยมันเปลืองเปลืองทรัพยากรมากเลย เช่นจะปั้นจากสองดาวไปสามดาวต้องใช้สองดาวเวลเต็มสองตัวถูกป่ะแล้วนี่เกิดจากห้าดาวไปหกดาวใช้ห้าดาวเวลเต็มห้าตัว มันเปลืองมากดังนั้นถ้าจะปั้นจริงครับ หาตัวหลักที่มันตรงธาตุก่อน แล้วค่อยปั้นครับ เนี่ยวิธีดูก็อย่างที่บอกครับ ขอชวนทีนึงคือสมมติว่าได้ใครมาดี เอาเท่ๆหน่อย เอาแบบเกรดสูงๆหน่อยดูแป๊บนึงนะ เอาสักพวกตัวเทพอย่างเช่นอ่ากวนอินผิงเนี่ยกวนอินผิงอยู่ไหน น่าอยู่จกกเออจกกกจกกกเนี่ยกวนอินผิงเนี่ยครับ ผมได้มาเป็นธาตุธาตุไฟ ใช่ป่ะ ได้กวนอินผิงธาตุอะไรมาวะ แป๊บนึงนะฮะ ผมได้กวนอินผิงธาตุไฟมา ซึ่งมันก็เหมือนจะดีนะ แต่ธาตุไฟเนี่ยมันสตาร์ทที่สองดาว ไม่ work เท่าไหร่ฮะกวนอินผิงจะเก่งได้ต้องสตาร์ทที่สี่ดาว คือเป็นกวนอินผิงธาตุไม้ครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเราได้ผมให้ได้ไฟมาผมปั้นเต็มที่เลยหกดาว อัพเต็ม เลือด เจ็ดพันสามร้อย โจมตีพันเดียว แต่ผมได้ธาตุไม้มา อัพเต็ม เลือด เก้าพันแปดร้อย โจมตี หนึ่งพันสามร้อย ครับ ต่างกันเยอะ ดังนั้นถ้าจะปั้นเกมนี้นะครับ เลือกปั้นตัวที่ตรงธาตุก่อน เลือกยังไง เลือกตรงที่ว่า ธาตุที่ดาวเยอะสุดนะครับ คือดีที่สุดของมัน เนี่ย อย่างจูโรสเนี่ย เป็นดีสุดคือธาตุไม้ เรามาคือธาตุไฟ ต่ำสุดคือธาตุน้ำ ดังนั้นทวนอีกครั้งนะครับ ดีที่สุดของตัวละครนั้นคือธาตุที่เริ่มต้นมาดาวเยอะที่สุดครับ ก็ขอจบการแนะนำวิธีดูเกรดตัวละครของเกม Dynasty Warriors แต่เพียงเท่านี้นะครับ ปาละขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม